สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการโหลดสาย PE เข้ารอกหยดน้ำอย่างไวให้ดูกันครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นสาย PE ยี่ห้อนี้เลยนะครับ เป็นเบอร์ 1.0 เป็นสีลุ้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องจับรอกต่อเข้ากับคันเบ็ดก่อนนะครับ แล้วก็ ดึงสายออกจากม้วนเลยครับ แนะนำว่าให้ร้อยเข้าไกด์สักหนึ่งรูก่อนนะครับ เพื่อที่สายจะได้ เข้าตัวรอกได้ตรงๆนะครับ ตรงนี้นะครับให้นำสาย PE นะครับเข้ารูตรงนี้นะครับ เป็นรูสำหรับตัวเกี่ยสายนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาสาย PE เนี่ยนะครับทิ่มเข้าไปในรูเหล่านี้ได้เลยนะครับ หรือว่านานาบางท่านจะร้อยเข้ากับสปูลแล้วมัด อันนี้ก็แล้วแต่วิธีไขวิธีมันเอาตามสูตรของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับผมเดี๋ยวจะ สอดเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะดึงสายขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มัดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขเงื่อนมันตามถนัดได้เลยนะครับสำหรับผมเดี๋ยวจะใช้เป็นเงื่อนนี้นะครับ มัดเสร็จแล้วนะครับก็ดึงให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรหรือกรรไกรตัดเล็บตัดออกครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ แนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับ แนะนำให้จับสาย PE แล้วเกี่ยไปมาในรอบแรกๆก่อนนะครับ สาย PE นะครับ เวลาเกาะกับสปูลก็จะได้ไม่ลื่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กอสายหมุนเข้ารอกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้เพื่อนจับม้วนสาย PE เอาไว้นะครับ สำหรับผมนะครับก็กอจนสายหมดม้วนเลยนะครับ แนะนำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ความจุสายที่เหมาะสมนะครับ ควรจะมีเนื้อที่เหลือตรงขอบสปูลตรงนี้นะครับ ประมาณ1มิลลิเมตรถึงจะดีนะครับ แต่ว่าของผมอันนี้เหลือเยอะไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ